สวัสดีครับ ผมเบิร์ตอภิสารมารศรีนะครับ หลายๆ คนคงเจอผมในคลิปก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัว Executive Sales Coach นะครับ ตอนนี้ในซีรีส์นี้สิ่งที่ผมอยากจะทำคือผมตั้งเป็นชื่อซีรีส์ว่า All About Sales It's All About People คือเชื่อไหมครับว่างานขายที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ คุณเป็นพนักงานขาย ทุกคนเกี่ยวข้องกับคนหมดเลย แล้วคนส่วนใหญ่จะมีความคิดความรู้สึกและอารมณ์ แล้วความคิดความรู้สึกอารมณ์เป็นตัวช่วยตัดสินใจเรื่องการซื้อและการขาย All about sale is all about people คืองานขายนะเกี่ยวกับคน ผมจะไม่แนะนำเทคนิคการขายอะไรครับ แต่ผมอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาสำหรับผู้ประกอบการ จิตวิทยาสำหรับผู้บริหาร จิตวิทยาสำหรับคนขายของ นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับที่เกี่ยวกับซีรีส์ชุดนี้ ผมอยากจะเรียนครับว่าในยุค ห้าจี เนี่ยเป็นยุคที่เราพูดถึงเรื่องของอวสานของเซลส์แมนนะครับ ทุกวันนี้ลูกค้ารู้เรื่องสินค้าเยอะกว่าคนขายและลูกค้าสามารถตามข้อมูลสินค้าบริการต่างๆ ได้จากอินเทอร์เน็ต ลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ยเพราะสองเหตุผลครับ เหตุผลที่หนึ่งคือซื้อเพราะอยาก เหตุผลที่สองคือซื้อเพราะต้องการพ้นทุกข์ หลายๆ อย่างเราซื้อเพราะสนองความรู้สึกความต้องการของตัวเราเอง กล้องโทรศัพท์มือถือดีๆ นั่นคือซื้อเพราะอยากได้ แต่อีกกระบวนการซื้อหนึ่งเขาเรียกว่าซื้อเพราะอยากพ้นทุกข์ ทุกข์ในภาษาการตลาดเขาเรียกว่า pain point เพราะฉะนั้นเขาต้องการซื้อเพื่อพ้นทุกข์ การซื้อการขายมีอยู่แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นคุณมีสินค้าหรือบริการ คุณขายสินค้าเพื่อความสุข หรือคุณขายสินค้าเพื่อให้คนพ้นทุกข์ นี่คืออีกกระบวนการหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของงานขาย แล้ว pain point ของพวกเราคืออะไรครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว pain point ส่วนใหญ่ของเจ้าของกิจการ คุณทราบไหมครับว่าตอนนี้ลูกค้าเขาตัดสินใจซื้อเองโดยที่ไม่ต้องมีพนักงานขายแล้ว ตัวผู้บริหารตัวเจ้าของกิจการ ตอนนี้ท่านได้เตรียมในเรื่องของกระบวนการ Sales Automation ไว้ในระบบหรือเปล่า ผู้บริหารฝ่ายขาย เคยรู้ไหมครับว่าตัวพนักงานขายนั้นมีความต้องการ หรือมี motivation inspiration อะไรบ้าง ที่จะสามารถทำให้เขาปลดปล่อยศักยภาพออกมา ตัวพนักงานขายเองรู้หรือเปล่าครับว่า เวลาที่คุณจะสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยคุณมีเวลากี่วินาทีที่เป็นวินาทีทอง ตอนนี้นักขายที่เก่งเขาไม่จำเป็นต้องปิดการขายครับ เพราะลูกค้าปิดการขายให้เขาเอง เพราะฉะนั้น pain point ของพวกเรามีเยอะครับ อย่าเสียเวลาในการทดสอบลองเลยครับ ลองมาดูในคลิปของพวกเรา Solution ทุกอย่างมีไว้ให้แล้ว ใน Channel ของเราใน All About Sales ผมไม่ใช่กูรูครับ ผมเป็นเพียงแค่ Messenger ที่นำสารดีๆ ข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันและแลกเปลี่ยนกัน เชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์จาก Channel ของเรา มันจะมีอีกเรื่องราวเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผู้บริหารเจ้าของกิจการหรือว่าตัว sales เอง ทั้งหมดนี้เพื่อคุณครับ all about sales all about people ครับ ติดตามข่าวสารของเราได้จาก Facebook และก็ YouTube ใน Facebook ชื่อว่า Executive Sales Coach YouTube ก็เช่นกัน อย่าลืมนะครับ กด subscribe แล้วก็เปิดแจ้งเตือนครับ เดี๋ยวเราพบกันครับ